You said I should visit on Danny's anniversary.
ตื่นเต้นทั้งเรื่องลุ้นทุกฉากทุกตอน
Overall storyline ดีมากเลยครับ
มันชวนลุ้นแล้วแบบชวนน่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าน่ากลัวทั้งเรื่องเลยค่ะ
พล็อตดีอ่ะแล้วมีความสยองที่แปลกไม่เหมือนใครค่ะแล้วแบบรับรองว่าทุกคนต้องกรี๊ดแน่นอนเลย
My sister would never allow a strange man into her home in the middle of the night.
ฉากเต็นท์อะที่มันจะมีคนโผล่มา คือเดาไม่ถูกเลยว่ามันจะแบบโผล่มาอะไรอย่างเงี้ยก็คือกรี๊ดลั่นเลยคือไม่มีใครกรี๊ดกรี๊ดคนเดียว
อันนี้คือนั่งนั่งอยู่ดีๆแบบกรี๊ดสุดเสียงไม่รู้ตัวเลย
เป็น ร้อยยี่สิบ นาทีที่คุ้มค่ามากเลยครับ
เข้าไปดูแล้วเนี่ยเกิน สิบ เต็มร้อยเลยค่ะ
ระวังหลังของคุณเอาไว้นะคะ หุ่นเชื่อมจิต สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ ในโรงภาพยนตร์นะคะ